หาเลขกัน
แล้วตัวไหนลูก
ตัวไหนคะ โอ้ ไหนให้เตะตัวไหน ตัวไหนให้นะ ให้พ่อใหญ่เบิ่งแหน่ ตัวไหน ตัวไหนให้เบิ่งแหน่ ให้เบิ่งแหน่ ให้เบิ่งแหน่ โอ้
ตัวไหนอะน่ะ
822100
เลขที่บ้าน
แม่นบ่
เข้ามา
ตัวนี้งวดนี้เขาได้ตัวใดครับ ฮะ
ได้ตัวใด
เขา ฮะ
พวกเลขกันแม่น้ำหนึ่ง
แม่น้ำหนึ่ง แม่น้ำหนึ่งว่าได้ตัวไหน
68
ฮะ
768
768 ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อครับ 768 ถ่ายแล้วจังขออนุญาตเพิ่นเนาะ อ๋อ คุณแม่มักตัวใดงวดนี้ มักตัวใด
58 มันหันบ่มี
มัก 58 มักตัวเดียวกันนำผมเลย
แม่มักแม่หาแม่นบ่มีเลยนี่
58 เนาะ ฝันบ่ครับ
แม่ฝัน
ฝัน ฝันว่าจังใด
ฝันว่าเอาถุงเอางัวมาฆ่าอยู่เฮือนยาย
อ๋อ ฝันว่าเอางัวมาฆ่า ผมสิซื้ออยู่ได้ครับ 85 งวดนี้
แม่ก็สิซื้อคือกันใต้ดิน
เออ
แต่รางวัลบ่มีเลย
อ๋อ เล่นยูทูบบ่ ปกติเบิ่งโทรศัพท์บ่ บ่ได้เบิ่งแม่นบ่ 85
85 บ่มี
อ๋อ 85 ไม่มีนะครับ 85 ไม่มี
เลขหน้าแม่ 85
85
858
858
มาตาปิตุ
81
มีข้างหน้าอยู่ได้หำนี่
858
858
858 ไปขึ้นเลข ทะเบียนรถผมอันนี้ 858 509 นี่ก็งามได้เลขตัวนี้ 509 720 บ่มีเนาะ แม่ว่าตัวใดขายดีสุดงวดนี้
9889 ไม่สั่นละค่ะ
9889 9889 เลขมาแต่ไส
มันเป็นเลขกันนะ หลวง ร.9 ก็ดังมาแต่ใดมาหาคนตาม
อ๋อ
คนซื้อตาม